สวัสดีครับวันนี้มาเปิดโฉมของจอมทัพคนใหม่ที่จะบัญชาเกมแทนโอมาอับดุลรามานที่ลงสนามไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูของทีมชาติ UAE ทีมชาติไทยมีคิวที่จะต้องเตะกับทีมเจ้าภาพ UAE ในแมตช์ที่สองในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ซึ่งเป็นหนึ่งเกมตัดสินเข้ารอบต่อไปของทีมชาติไทย ถือว่าเป็นงานไม่ง่ายเลยสำหรับทีมชาติไทยซะแล้วนอกจากจะเจอกับทีมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยอดทีมจากตะวันออกกลางในฐานะเจ้าภาพแล้วและจะไร้แข้งจอมทัพอย่างโอมาอับดุลรามานแข้งยอดเยี่ยมของเอเชียที่ยังได้รับบาดเจ็บอยู่แต่พวกเขากลับได้จอมทัพคนใหม่ที่จะทำหน้าที่แทนโอมาอับดุลรามานในชุดนี้นั่นก็คือฟาบิโอ ลิมากองกลางชาวบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ได้รับการโอนสัญชาติเข้าสู่ทีมเป็นครั้งแรก เขาลงสนามให้กับทีมชาติ UAE ในเกมอุ่นเครื่อง ห้า นัดที่ผ่านมายิงไป หนึ่ง แอสซิสต์ไป สอง ผลงานในลีกฤดูกาลนี้อย่างโหดลงสนามไป ยี่สิบเอ็ด ยิงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูและทำไปอีก หก แอสซิสต์ Fábio Lima เขาเป็นแข้งเยาวชนที่เป็นเด็กสร้างทีมดังในลีกบราซิลอย่างแอตเลติโก กัวนาเดนเซ่ เซาเปาโล และวาสโก ดากามาก่อนจะย้ายสู่ลีก UAE เมื่อปี สองพันสิบสี่ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี เขาสร้างผลงานในลีก UAE ด้วยการลงสนามไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหก เกม ส่องตะข่ายคู่แข่งไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ประตู และอีก สี่สิบสอง แอสซิสต์ เขาจึงเป็นนักเตะรายใหม่ที่ทีมงานของนิชิโนะและทีมชาติไทยต้องจับตาอย่างเร่งด่วนในตอนนี้เพราะถ้าประมาทเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้ทีมชาติไทยของเราน้ำตาตกก็เป็นได้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของจอมทัพคนใหม่ของทีมชาติ UAE ชาวบราซิล ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงสามารถโพสต์มาได้ที่ใต้คลิปวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ